สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าผบ.ตร.ยันปมนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ เป็นอำนาจของราชทัณฑ์พ้นจากหน้าที่ของตำรวจไปแล้ว เนื้อหาใจความครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวถึงกรณีของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรนะครับ โดยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยอยู่นอกเหนือขั้นตอนของตำรวจไปแล้วนะครับ เนื่องจากมีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงก็คือกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งเรามีข้อตกลงร่วมกันโดยนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ไม่ได้รายงานข้อมูลมาที่ผมด้วยนะครับ ส่วนกรณีที่กรรมาธิการตำรวจที่มีนายชัยชนะเดชเดโชสสพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการตำรวจจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อขอตรวจสอบเรื่องอาการป่วยและเข้าพบกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณนั้นนะครับ ผมไม่สามารถที่จะไปกำหนดหรืออนุญาตให้ได้นะครับเพราะว่าเป็นความรับผิดชอบของกรมราชทัณฑ์ซึ่งพ้นจากหน้าที่ของตำรวจไปแล้วย้ำนะครับว่าเป็นความเห็นของกรมราชทัณฑ์เท่านั้นแหละครับ